ครับผมสวัสดีครับ พบกับชาแนลบ้านๆคือเก่าครับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวสิพามาเฮ็ด ต้มเก้านะครับต้มเก้า เป็นเมนูของ ทางชัยภูมินะครับส่วนมากคนชัยภูมิสิรู้จักนะครับต้มเก้า คนทางอื่นสิบ่ค่อยรู้จักนะครับเป็นเมนูเฉพาะทางเขาเจ้ากับเพิ่นนะครับ ส่วนหลายเป็นเมนูกับแกล้มนะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเอ่อพวกวัตถุดิบครับว่ามีหยังแหน่นะครับ เครื่องนะครับเครื่องพะโล้ตำแล้วแต่ว่าผมตำบ่ละเอียดดอก มันอยู่ในห้องนะครับ มีผมใส่เป็นกระดูกซี่โครงหมูนะครับ แล้วก็มีหน่อไม้นะครับใส่หน่อไม้ ห้าสิบบาทห้าสิบห้าบาท ซื้อมาหน่อหนึ่งครับ ซื้อมาต้มเอา ห้าสิบห้าบาทได้ส่ำนี้ล่ะ อันนี้สิเป็นพวกน้ำจิ้มครับ เมนูนี้ต้องใส่น้ำจิ้มมีพริกนะครับถั่วตัดกระเทียมนะครับ แล้วก็จะเป็นนี่แหละน้ำปลา รสดี อ่าผงชูรสน้ำปลานะครับที่ขาดบ่ได้เลยนะครับเมนูต้มเก้า เต้าหู้ยี้นะครับต้องใส่นะครับ เดี๋ยวพามาเริ่มเฮ็ดเลยครับ จังหวะนี้ใส่หมูก่อนครับ ใส่หมู แล้วก็เครื่องพะโล้ครับเครื่องพะโล้ที่ตำเลย ใส่เบิดบนนี้ ครับที่ใส่ประมาณนี้แหละก็หมูหน่อย เปิดกระทะนะครับอันนี้เอาจีขั่วซะก่อนนะครับ ขั่วเครื่องให้มันหอมก่อน ใส่อีกจักหน่อยนะ หอมแล้วจังหวะนี้ใส่หน่อไม้ครับ พอดี พอดีกระทะ จังหวะนี้สิใส่น้ำเลยนะครับ เอาท่วมท่วมหมูพอดีนะครับ ครับผม จังหวะนี้ก็ใส่เต้าหู้ยี้เลยนะครับ เต้าหู้ยี้ ใส่ยังบ่หลายดอกครับ เดี๋ยว ถ้ารอใส่อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อมันบ่พอ จังหวะนี้ก็สิปรุงเลยครับบัดนี้ รสดีนะครับ ใส่น้ำตาลจักหน่อยครับ ผงชูรส เกลือครับ ครับผมจังหวะนี้ก็จิ ปิดกระทะไว้นะครับ ตุนไว้แล้วเรามาเฮ็ดน้ำจิ้มนะครับ ครับผมน้ำจิ้มกับบางอย่างแล้วครับคือจังแนะนำไปแล้วครับ นี่ นะครับ เป็นเอาง่ายๆคือว่าน้ำจิ้มอ่าน้ำจิ้มหอยแครงนะครับ ใส่พริกเลย กระเทียมครับ ใส่เป็นกลีบเลยหอม แล้วก็จะเป็นถั่วตัดครับ ครับผมก็ติดตามไว้ประมาณนี้นะครับที่เหลือเราก็คือเอาน้ำต้มเก้านะครับเอามาใส่นะครับ เอามาใส่ผสมกับน้ำจิ้ม นะครับเดี๋ยวปกติแล้วเพิ่นต้องใส่เต้าหู้ยี้ในนี่นะครับแต่ว่าผมยังบ่ทันใส่ดอกผมจะใส่น้ำไอ้ต้มนี่ซะก่อนนะครับน้ำต้มเก้าซะก่อนนะครับที่ซิมเบิ่งซะก่อน ครับผมจังหวะนี้ก็โอเคแล้วครับเปื่อยแล้วนะครับ ตุ๋นมาได้โดนเติบนะครับ นี่ก็จะเอาน้ำนะครับ น้ำนี่ละใส่เป็นน้ำจิ้มนะครับเอามาใส่ผสมกับน้ำจิ้ม ที่จริงต้องใส่เต้าหู้ยี้นะครับแล้วมันที่ออกเป็นสีแดงๆนะครับแต่ว่าผมบ่ค่อยมักเต้าหู้ยี้ปานใดนะครับก็สิเอาประมาณนี้นะครับ ใส่แตะน้ำมันนี่ก็พอแล้ว แล้วก็ปรุงรสครับใส่บักนาวใส่ ผงชูรสน้ำปลานะครับเอาแบบตามที่ต้องการนะครับเพิ่นว่าต้มเก้านี่น้ำจิ้ม มันจะเป็นตัวเด็ดนะครับแต่ส่วน ต้มเก้าแท้ๆนี่ที่บ่ค่อยปานใดนะครับ รสชาติที่บ่ค่อยเน้นนะครับ น้ำแห้งแห้งแล้วนะครับก็จะประมาณนี้แหละ ไปครับกินน้ำกันมาเนี่ย ครับผมก็สิประมาณนี้นะครับสำหรับเมนูต้มเก้านะครับ ก็อาจสิบ่เต็มสูตรนะครับ เพราะว่า หัวแต่ได้กินสองเที่ยนะครับ จำวิธีเฮ็ดมาบ่บ่เบิดนะครับ นี่แหละนะครับหน่อไม้สด เป็น ออกมาคล้ายๆกับตุนนะครับ ก็พอกินได้ครับ สำหรับคนที่บ่เคยเฮ็ดนะครับ ของผมก็ครั้งแรกคือกัน เพิ่นว่าที่เด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มว่าซั่นว่า ก็เฮ็ดคือจั่งน้ำจิ้มหอยแครงล่ะครับ กระดูกอ่อน ยำกรวดๆเลย ใช่ได้ครับ เป็นเมนูกับแกล้มครับ เคี่ยวหากระดูกอ่อน ครับผมสำหรับเมนูนี้ก็ได้ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวมันสิยาวเกินนะครับคลิป บ่รู้ว่าตอนเฮ็ดเนี่ย ถ่ายไปจักนาทีนะครับ คลิปนี้บ่พร้อมปานใดนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้แหละครับเดี๋ยวก็สินั่งกินกับข้าวนะครับ ขอบคุณครับ